สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ วันนี้นะคะก็มาทำ Sub-brow นะคะ เนื่องจากตัวเองอะค่ะ มีปัญหาคือหางตาตกอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราไม่มั่นใจอะค่ะ
เคสนี้เคยทำตาสองชั้นมาแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าหางตายังไม่ยก หางตาเริ่มตก และทำให้ตาดำเปิดได้ไม่เต็มที่ เรามีวิธีแก้ไขให้ค่ะ ยกหางตาแบบซ่อนแผลใต้คิ้ว Sub-brow lift ช่วยทำให้แผลเรียบเนียนไปกับคิ้ว โดยไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ วิธีนี้คุณหมอชำนาญมากเลยนะคะ ช่วยแก้ปัญหาหางตาตกได้ดีมากๆเลยค่ะ ปรับชั้นตาให้ดูชัดเจนขึ้นทำให้ตาดูกลมโตค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ หลังทำค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตาดูสดใสขึ้นมากๆ
Sub Brow กันไปหนึ่งเดือนแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบว่ามันเปลี่ยนนะคะ คือรู้สึกหางตาค่ะ
อืม
ไม่ตกค่ะคุณหมอ
เนาะดูสดใสขึ้นเลยค่ะ แล้วคุณบุ๋มแผลหายเร็วมากนะ
ค่ะ พอลงไปในเฟซก็มีแต่คนทักมาถามว่าไปทำอะไรมาบ้าง
เนาะแล้วมันดูเนาะดูทำน้อยนะ ดูแบบเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยอืม
ค่ะ